โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ผมคนเดิมนะ ในช่องกูพารวย789 หรือว่าเฮียตีนั่นเองนะครับ โอเคมาครับท่านผู้ชม ก็อยู่ในเกมสาวถ้ำเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือผมพกทุนมา1,000นะ รู้สึกร่างกายอยากปะทะฟรีเกม bet 10 บาทสาวถ้ำช่วงเย็นสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูซิ รู้เรื่องกระเบื้องแตกไหม รอบเย็น วันนี้วันจันทร์นะครับท่านผู้ชม ผมว่าวันจันทร์เนี่ย คนอาจจะไม่เล่นเยอะเท่ากับวันอาทิตย์นะ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสนะ <laughs> ผมคิดไว้ว่าอย่างนั้นนะ มีโอกาสจะได้นะครับ วันจันทร์ โห เออ สวย อุ้ยหน้าแดงจ่าย50 บาทเองเหรอ เป็น10 บาท หน้าแดงนี่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย คือสัญลักษณ์ที่ จ่ายแพงรองลงมาจากหน้าทองนะครับ ผมจำไม่ได้นะ ระหว่างหน้าชมพูกับหน้าแดงเนี่ย แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนหน้าแดงจะแพงกว่านะครับ ยังไงสิ โอ้โห ทุนไปครึ่งแล้วเฮ้ย พี่ชาย น้ำม่วง โอ้โหเวน เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน <coughs> เมื่อกี้หน้าม่วงเต็มคาราเบลเลย ผมขออนุญาตกินน้ำนิดนึงนะครับ คอแห้งเลยแบบนี้นะผู้ชม <coughs> โอ้โห แย่แล้วแบบนี้ผมว่า โอเค สวย หน้าเทาเพื่อน <coughs> เจ็บคอเลยแบบนี้ ยังไงสิเนี่ย <coughs> ผมปั่นมา100หมุนไม่เจอฟรีเกมเลยท่านผู้ชม เบ็ด10 บาท โอ้โห เจก็ไม่มา <coughs> เองจะเกินไปไหมเนี่ย หัวเริ่มจะปวดแล้วนะครับท่านผู้ชมเคเพื่อนสวย มันต้องงั้นเอาหน่อยวะเอาหน่อยวะ <coughs> มาถึงเวลาของผมละ <laughs> วีน ผมปั่นมา120หมุนท่านผู้ชมดูผมก็นึกว่ามันจะเข้า <laughs> เขินเลย มันไม่เป็นแบบที่คิดไว้ว่ะ พี่น้องครับ <coughs> ทุนเหลือ300แล้วเฮ้ยตอง โอ้ มันไม่เบิ่มบั่มซัมเบ้เลยท่านผู้ชม ผมพกทุนมา 1,000 นะ ผมปั่นเบ็ด10 บาทมาเท่าไหร่แล้ววะ840 840นี่หมุนไป156หมุนแล้วนะครับ ผมหมุนไปเนี่ย156หมุนนะท่านผู้ชม ไม่มีฟรีเกม10ช่องแรกเพื่อน ขอ10ช่องแรกเพื่อน นั่นแหละเพื่อนวาย2แถวได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้ ลุ้นอย่างดีเลย เหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน มา ถึงเวลาของผมแล้วครับท่านผู้ชมอาเมนสักที <coughs> เดี๋ยวดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวย โอ้โหเจมยังไม่ให้อีก โอ้โหเฮ้ยหมุนสุดท้าย อ๋อ พ่อมึง หมุนเป็นร้อยเกือบ160หมุนเป็น10บาทฟรีเกมจ่าย21บาท โอ้โห มิดชัดๆแบบนี้ มิจฉาชีพไอ้เวน โหอุ่นเลยครับท่านผู้ชม เล่นที่มือแต่ร้อนที่หัวเลยครับคลิปนี้ หัวจะปวด โอ้ ผมว่าผมพร้อมแล้ว <coughs> ผมว่าผมพร้อมแล้วว่ะทุกคนครับ ผมพร้อมจะหมดตูดละมา ไม่ลดเบ็ดนะไปให้สุดครับ แล้วหยุดที่หมดตูดมาดิ200สุดท้ายครับท่านผู้ชม <coughs> โหแม่งแข็งจริงครับคลิปนี้ ผมยอมรับเลยสาวทำแข็งจริง สวย มาสักหน่อยไหม แต่มา200ครับ ช่วงนี้เอาหมดนะ5บาท10บาทขอให้จ่ายนะท่านผู้ชมครับ ไม่จ่ายเลย ก่อนผมจะกดเนี่ยก็มี เพื่อนๆนะ ทางช่องอื่นนะครับเป็นเพื่อนๆเหมือนกันนะก็บอกคุณสาวถ้ำแข็งมาก อย่าไปกดเลยไอ้ตีว่างี้นะท่านผู้ชมไม่เชื่อครับ ผมก็บอกว่าโหเกมลูกรัก มันจะทรยศเหรอ รู้เรื่องเลยคลิปนี้ เอาละ ไว้ช่อง3มาดิ42บาท อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเกมสล็อตเนี่ย สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะ รับชมคลิปเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะ ท่านผู้ชมเกมสล็อตมีได้มีเสียนะครับดู เต็มหน้าจ่าย30มาดิ โอ้โห ถ้าหน้าเขียวช่องแรกเมื่อกี้ฟื้น <coughs> เพื่อนๆคิดดูว่า ผมหมุนมาเนี่ยจาก 1,000 หมุนนะ220 หมุนแล้วอะ แน่วแน่ปะ <laughs> ไม่มีเปลี่ยนเบ็ดเลยนะครับเบ็ด10 บาทยาวๆ แล้วก็โดนมันยาวๆเช่นกันนะ ยังไม่ขึ้น500เลยอะท่านผู้ชมคิดดูดิผมปั่นมา10 นาทีแล้วอะ ปั่นรอบเย็นนะครับของวันจันทร์นะ มา ข้าพร้อมละ พร้อมละท่านผู้ชม วัดใจเลย มันต้องมีจังหวะอย่างนั้น สวยเพื่อนรัก <coughs> เบ็ดยี่นะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะท่านผู้ชมครับ พกทุนมา 400 เนี่ย ปั่นเบ็ด 20 ได้ 20 หมุนเองนะครับ รู้เรื่องเลยนะ ถ้ามันไม่จ่ายอ่ะ เอาสิ สวย วายอง2 ติดไร ติดเจ ยังไงสิเนี่ย ไม่น่ารอด ท่านผู้ชมครับ เนี่ย เราหมุนได้ประมาณ เนี่ย 7-8 หมุนนะครับ ถ้าฟรีไม่เข้า โอ้โห พูดยังไม่ทันจบ มึงก็สยบกูซะแล้ว ฟรีมา หมุนสุดท้าย โถ ไอเวน <laughs> โอเค คำแห้งเลยก็ตามนั้นแหละท่านผู้ชมครับ พกทุนมา1,000ปั่นไม่จ่ายเลยวันนี้รอบเย็น ก็สำหรับเพื่อนคนไหนเนี่ยที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยถ้าชอบคลิปนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อย่าไปทำตามนะท่านผู้ชมเวลาเสียมันเป็นอย่างนี้แหละครับนะ ผมว่าคลิปนี้ใครจะอยู่ก็อยู่ละ ผมไปละ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっと。